ชายหาดบางแสนวันนี้นะครับ ก็ยังมีผู้คนเข้ามาเที่ยวอยู่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูน้ำทะเลบางแสนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูทะเลตรงนี้นะครับ โอ้ ก็ใสนะครับเนี่ย โอ้โห ใส ไม่ชายหาดบางแสน ไม่ใสแบบนี้เลยอ่ะ เห็นปลาด้วยนะครับ แต่ลูกปลาตัวเล็ก ก็ คนก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเงียบนิดนึง ก็จะมี มาบ้าง แต่ส่วนมากคนจะไปเล่นทะเลที่อยู่ตรงชายหาด บางแสนค่อนข้างจะเยอะครับ ก็จะมี มาดู น้ำความใสของน้ำมาดูหอย ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยว แวะเข้ามาดูนะครับ ตรงข้างหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็น ถ้ามองจากมุมไกลๆก็จะเป็นชายหาดบางแสนนะครับ แวะมาร้านกาแฟนะครับ หน้ามนนะครับ เดินตามมาเลยครับ ก็ มาเลยครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
นี่เรามา แกรนด์แคนยอนนะครับ ทางกลับบ้านพอดีนะครับ เลยแวะแกรนด์แคนยอนกันนิดนึงครับ ดู ครับ ความสวยของ น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ ไม่รู้ว่าทางเพื่อนๆจะมองเห็นไหม เรามาก็ค่อนข้างจะเย็นละ ไป